นักฆ่าชาดำเย็น ตอนที่หนึ่ง ตรอกโรงไม้ โลกสองใบ ตรอกโรงไม้ไม่เคยหลับใหลอย่างแท้จริง ในตอนกลางวัน เสียงเลื่อยยนต์จากโรงไม้ที่อยู่สุดซอยจะแผดดัง ผสมกับเสียงตะหลิวเคาะกระทะจากร้านอาหารตามสั่ง และเสียงต่อรองราคาเสื้อผ้าจากแผงของขวัญใจ แต่เมื่อตะวันคล้อยต่ำ เสียงเหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยเสียงจิ้งหรีดเรไร และกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟคั่วสดใหม่ จากร้าน กาแฟกระป๋อง ที่เปรียบเสมือนโอเอซิสใจกลางตรอก กระป๋องกำลังบรรจงสกัดช็อตเอสเปรสโซ่อย่างประณีต แสงไฟสี warm light ขับเน้นโครงร่างคมคายและผิวขาวละเอียดของเขาให้โดดเด่นขึ้นจากความมืดสลัวของร้าน รอยยิ้มของเขาที่ส่งให้ลูกค้าสาวตรงหน้าทำให้เธอหน้าแดง และรีบหลบสายตา พี่กระป๋องคะ พรุ่งนี้ที่ร้านขวัญใจจะลงเสื้อคอลเลกชันใหม่ พี่แวะไปดูได้นะคะ เผื่อมีตัวไหนชอบ ขวัญใจเอ่ยชวนขณะยืนพิงเคาน์เตอร์ ดวงตาเป็นประกาย ได้เลยครับ เขายื่นแก้วชาดำเย็นที่เป็น signature ของเขาให้เธอ แต่พี่ว่าไม่มีเสื้อตัวไหนสวยเท่ารอยยิ้มของคนขายหรอกครับ คำพูดของเขาทำให้ขวัญใจยิ้มแก้มปริ ก่อนจะเดินทำเพลงกลับไปที่ร้านตัวเอง กระป๋องมองตามแผ่นหลังบางนั้นไปจนลับตา แววตาของเขาอ่อนโยนลงชั่วขณะ ขวัญใจคือแสงสว่าง คือความปกติสุขที่เขาโหยหา ทว่าความสงบนั้นอยู่ได้ไม่นานเมื่อรถเก๋งสีดำสนิท แล่นเข้ามาจอดที่ปากซอย ชายในชุดซาฟารีสีครีมก้าวลงมา เขาเดินตรงมาที่ร้านกาแฟโดยไม่มองซ้ายขวา สายตาของกระป๋องเหลือบไปทางแผงพระเครื่องทันที จ่าดับซึ่งกำลังทำทีเป็นจัดเรียงพระอยู่ ก็ขยับแว่นตาสายตาเล็กน้อย เป็นการรับรู้ อเมริกาโน่ ไม่ใส่น้ำตาล ชายคนนั้นสั่งเสียงเรียบ ก่อนจะวางซองเอกสารสีน้ำตาลลงบนเคาน์เตอร์ ทิปสำหรับบริการที่ดี กระป๋องรับซองมาด้วยรอยยิ้มเช่นเคย ขอบคุณสำหรับน้ำใจครับ
ร่างของชายในชุดซาฟารี เดินออกจากร้านไปอย่างไม่รีบร้อน แต่ทุกย่างก้าวกลับมั่นคงและหนักแน่น เขาไม่ได้เดินตรงไปยังปากซอย แต่เลี้ยวหายเข้าไปในมุมตึกที่อับสายตาอย่างรวดเร็วราวกับเงา ที่นั่นมีรถเก๋งรุ่นเก่าคันหนึ่งจอดรออยู่ เครื่องยนต์ติดเดินเบาอย่างเงียบเชียบ ชายคนนั้นเปิดประตูหลังแล้วสอดตัวเข้าไปในรถ ออกรถได้ เขาบอกคนขับเสียงเรียบ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากซอยอย่างนุ่มนวล ชายคนนั้นก็ถอนหมวกปานามาออก เผยให้เห็นศีรษะที่เริ่มบาง และรอยแผลเป็นจางๆที่ขมับ ไม่มีใครในวงการที่ไม่รู้จักเปียกพระนคร นักเลงรุ่นใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชกโชน เปียกหันไปพูดกับร่างที่นั่งอยู่ในมุมมืดของเบาะหลังด้วยความนอบน้อม ผมจัดการให้แล้วครับท่าน เสียงทุ้ม ลึก และทรงอำนาจดังตอบกลับมา ไอ้หนุ่มชาดำเย็นอะไรนั่น คงไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะเปียก ครับท่าน เปียกพระนครรับคำหนักแน่น แม้แต่เสือร้ายอย่างเขา ก็ยังต้องสงบเสงี่ยมอยู่ต่อหน้าบุคคลปริศนาผู้นี้ รถคันนั้นแล่นหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงปริศนาของผู้ว่าจ้างตัวจริงที่ทรงอิทธิพลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ณ ร้านกาแฟ กระป๋องยังคงยืนอยู่ที่เดิม สายตาของเขามองตามไปยังมุมตึกที่ชายคนนั้นหายตัวไป ก่อนจะเลื่อนซองเอกสารลงใต้เคาน์เตอร์อย่างแนบเนียน บรรยากาศรอบตัวเขาเปลี่ยนไปในทันที รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า แต่แววตาของเขากลับเยียบเย็นราวกับน้ำแข็งขั้วโลก คืนนี้ บาริสต้าหนุ่มจะหายไป และนักฆ่าจะออกทำงาน
ตอนที่สอง บัญชาจากเงามืด เสียงกริ้งของป้ายปิดที่แขวนอยู่หน้าร้านดังขึ้นแผ่วเบา เป็นสัญญาณตัดขาดโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง กระป๋องล็อกประตูสนิท แสงไฟในร้านถูกหรี่ลงจนเหลือเพียงแสงสลัวจากหลังเคาน์เตอร์ บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองสลายไปในทันที ถูกแทนที่ด้วยความเงียบขรึมและเยือกเย็น จ่าดับเดินออกมาจากมุมมืดของร้าน เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมที่เคยนั่งจิบกาแฟเมื่อตอนกลางวัน แต่แววตาของเขาในยามนี้ไม่มีความสุนทรีหลงเหลืออยู่ กระป๋องวางซองเอกสารสีน้ำตาลลงบนโต๊ะ เขาสไลด์มันไปให้จ่าดับ คนส่งสารไม่ธรรมดา จ่าดับเปรยขึ้นก่อนเป็นคนแรก ฉันมองตามมันไป มันคือเปียกพระนคร กระป๋องเลิกคิ้วเล็กน้อย ชื่อนี้เขาเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง นักเลงรุ่นลายครามที่ยังมีลมหายใจ ไม่ใช่แค่นั้น จ่าดับแก้ เปียกไม่ใช่แค่นักเลง มันคือมือขวา คือผู้จัดการขององค์กรใหญ่ๆมาหลายยุคสมัย การที่มันยอมลดตัวมาส่งสารเองแบบนี้ แสดงว่าคนที่อยู่ข้างหลังมัน ต้องเป็นคนที่เราไม่อยากมีเรื่องด้วยเด็ดขาด กระป๋องไม่ได้แสดงความหวาดหวั่น เขาดึงเอารูปถ่ายและเอกสารออกมาจากซอง ในนั้นคือประวัติของจำรัดอย่างละเอียด ตั้งแต่กิจวัตรประจำวัน สถานที่ที่ชอบไป รายชื่อลูกน้องคนสนิท ไปจนถึงข้อมูลส่วนตัวอย่างโรคประจำตัว และนิสัยที่ชอบดื่มแบรนด์ดีราคาแพงหลังอาหารทุกมื้อ ข้อมูลแน่นกว่าที่ตำรวจบางสอนอมีเสียอีก กระป๋องวิจารณ์เรียบๆ สายตาของเขากวาดอ่านทุกตัวอักษรอย่างรวดเร็ว สมองประมวลผลและวิเคราะห์หาช่องโหว่ทันที ท่านสมเกียรติตาย ทิ้งบ่อเงินบ่อทองไว้เบื้องหลัง จำรัดลูกน้องมือขวา ก็เลยตั้งตัวเป็นใหญ่ แต่พวกที่เคยส่งสวยไม่อยากอยู่ใต้อำนาจมันอีกต่อไป เลยรวบรวมเงินก้อนสุดท้าย เพื่อซื้ออิสรภาพผ่านคนกลางที่ทรงอิทธิพลคนนี้
หมายความว่า ลูกค้าของเราไม่ใช่แค่พ่อค้าในตลาดธรรมดา แต่เป็นท่านที่เปียกพระนครทำงานให้ กระป๋องสรุป ดวงตาของเขาเป็นประกายวูบหนึ่ง ยิ่งเสี่ยง ค่าตอบแทนยิ่งสูง เงินมันหอมหวาน แต่กลิ่นคาวเลือดมันติดทนนานนะกระป๋อง จ่าดาบเตือนด้วยความเป็นห่วง งานนี้ไม่ใช่แค่งานรับจ้างฆ่าคน แต่มันคือการทดสอบฝีมือ คือใบเบิกทาง ถ้าแกทำสำเร็จ ชื่อของแกจะเข้าไปอยู่ในบัญชีของพญามัจจุราช แต่ถ้าพลาด คนระดับนั้นไม่เก็บเครื่องมือที่ชำรุดเอาไว้แน่ กระป๋องเงยหน้าขึ้นจากเอกสาร เขาสบตากับจ่าดาบ แววตาของเขายังคงนิ่งสงบ แต่ลึกลงไปมีความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ผมรู้ แค่เขากล่าว แต่จ่าก็รู้ว่าเราต้องการเงินก้อนนี้เพื่ออะไร เพื่อจะไปจากที่นี่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆเสียที คำพูดนั้นทำให้จ่าดาบเงียบไป เขามองเด็กหนุ่มที่เขาชุบเลี้ยงและฝึกฝนมากับมือ จากเด็กข้างถนนที่สิ้นหวัง สู่การเป็นนักฆ่าที่มีระเบียบวินัย และอุดมการณ์ของตัวเอง อุดมการณ์ที่จะใช้ความมืดเพื่อหนีไปหาแสงสว่าง จำไว้ ทำงานเหมือนเงา เข้าไปเงียบๆ ออกมาเงียบๆ จ่าดาบย้ำเป็นครั้งสุดท้าย ผีเท่านั้นที่จะไม่มีวันถูกล่า กระป๋องพยักหน้ารับ เขาวางรูปของจำรัดลงบนโต๊ะ แสงไฟสลัวสาดกระทบแผ่นภาพ เผยให้เห็นใบหน้าเหี้ยมเกรียมของเหยื่อ และเงาสะท้อนจางๆของใบหน้าหล่อเหลาของนักฆ่าที่ซ้อนทับอยู่บนนั้น พรุ่งนี้ การล่าจะเริ่มขึ้น
ตอนที่สามเหยื่อและผู้ล่า รุ่งรุนของวันใหม่มาถึงพร้อมกับกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นที่ลอยอวนไปทั่วตรอกโรงไม้ กระป๋องในชุดผ้ากันเปื้อนสีเข้มกำลังยืนส่งยิ้มพิมพ์ใจให้กับขวัญใจที่มารับเครื่องดื่มยามเช้าเช่นเคย วันนี้ดูพี่กระป๋องอารมณ์ดีจัง มีเรื่องอะไรดีๆเหรอคะ เธอเอ่ยแซว แค่ได้เห็นหน้าคนสวยแต่เช้า วันนั้นก็เป็นวันที่ดีแล้วครับ เขายิ้มตอบคำพูดหวานหูที่ทำให้ขวัญใจหน้าแดงก่ำเดินกลับร้านไปอย่างอารมณ์ดี แต่ทันทีที่แผ่นหลังของเธอหายลับไป รอยยิ้มบนใบหน้าของกระป๋องก็จางหายไปเช่นกัน วันนี้ไม่ใช่แค่วันดีๆ วันนี้คือวันออกล่า ชั่วโมงต่อมา บาริสต้าหนุ่มได้กลายเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาในเสื้อยืดสีเทากับกางเกงยีนส์เก่าๆ เขาสะพายกระเป๋าเป้ใบเล็ก เดินปะปนไปกับฝูงชนในตลาดสดที่วุ่นวาย สายตาของเขาไม่ได้จับจ้องอยู่ที่สินค้า แต่จับจ้องอยู่ที่ร่างท้วมของจำรัด ซึ่งกำลังเดินเก็บค่าคุ้มครองจากเหล่าพ่อค้าแม่ค้า ด้วยท่าทีหยิ่งผยอง เร็วๆหน่อยสิวะ ไอ้แก เสียงลูกน้องของจำรัดตะคอกใส่ลุงขายผัก ที่กำลังควักเงินในกระเป๋าอย่างเชื่องช้า จำรัดหัวเราะอย่างสะใจ มันเดินไปหยุดอยู่หน้าแผงขายพวงมาลัยของยายแก่คนหนึ่งที่กำลังร้อยมาลัยอย่างขมักเขม้น ไงยาย วันนี้ขายดีไหม จำรัดถามเสียงเยาะ ค่าที่ของข้าล่ะ ใจเย็นๆก่อนนะพ่อหนุ่ม ยายกำลังรีบร้อยให้ลูกค้าอยู่ สิ้นคำพูด เท้าของลูกน้องคนสนิทของจำรัดก็เตะเข้าที่กระจาดพวงมาลัยอย่างแรง ดอกมะลิ ดอกรักกระจายเกลื่อนพื้น ยายแก่ร้องออกมาด้วยความตกใจและเสียดาย ข้าไม่ชอบรอ จำรัดคำราม ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีจ่าย ก็เก็บแผงของแกไปได้เลย กระป๋องซึ่งยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดจากร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้าม กำปั้นของเขาที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ความโกรธแค้นแล่นริ้วขึ้นมาในใจ เขาต้องสะกดกลั้นอารมณ์อย่างหนัก เพื่อไม่ให้ตัวเองพุ่งเข้าไปจัดการพวกมันตรงนั้น ไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ฉับพลัน หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นร่างที่คุ้นเคย ขวัญใจ เธอกำลังเดินเลือกซื้อของอยู่ไม่ไกล และกำลังจะเดินไปยังทิศที่พวกจำรัดยืนอยู่ หัวใจของกระป๋องกระตุกวูบ วินาทีนั้นเขาตัดสินใจทำบางอย่าง เขาก้าวออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว เดินตรงไปชนกับเด็กส่งของที่กำลังหาบลังถึงอย่างจัง ลังถึงตกกระจาย ไอน้ำร้อนพวยพุ่ง เสียงโวยวายดังลั่น ความสนใจของทุกคนรวมถึงพวกจำรัด ถูกดึงไปที่เหตุการณ์นั้นชั่วขณะ เป็นจังหวะเดียวกันที่กระป๋องสบตาขวัญใจจากระยะไกล เขาพยักหน้าให้เธอไปอีกทางอย่างแนบเนียนที่สุด ขวัญใจมองเหตุการณ์วุ่นวายด้วยความตกใจ ก่อนจะเห็นสัญญาณของเขา และรีบเดินเลี่ยงไปอีกทางอย่างว่าง่าย เมื่อแน่ใจว่าเธอปลอดภัยแล้ว กระป๋องก็รีบขอโทษขอโพยเด็กส่งของ ยื่นธนบัตรให้หลายใบเป็นการชดเชย แล้วปลีกตัวออกมาจากความวุ่นวายนั้นอย่างรวดเร็ว ภารกิจของเขามีความเสี่ยงส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตกเย็น กระป๋องเฝ้าติดตามจำรัดไปยังภัตตาคารหรู มังกรทอง เขาสวมบทเป็นลูกค้าเข้าไปนั่งจิบชาในมุมอับ เพื่อสำรวจสถานที่ด้วยตาตัวเอง เขาเห็นเส้นทางที่จำรัดใช้ประจำ เห็นการวางกำลังของการ์ด และที่สำคัญที่สุด เขายืนยันข้อมูลในเอกสารว่า ทุกคืนวันศุกร์จำรัดจะสั่งแบรนดี้ เอ็กซ์ โอ ยี่ห้อเดิมมาดื่มฉลองในห้อง วี ไอ พี เสมอ คืนนั้น แผนการสังหารได้ถูกร่างขึ้นจนสมบูรณ์ มันอวดดี ประมาท และล้อมตัวเองไว้ด้วยคนโง่ กระป๋องรายงานข้อสรุปให้จ่าดับฟังที่หลังร้าน ความโหดเหี้ยมของมันคือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด มันสร้างศัตรูไว้ทุกที่จนไม่รู้ว่าใครอยากให้มันตายบ้าง แล้วแผนของแกคืออะไร
คืนวันศุกร์นี้ ผมจะเป็นคนเสิร์ฟแบรนดี้แก้วสุดท้ายให้มันเอง กระป๋องกล่าวเสียงเรียบ เขาวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว ตั้งแต่การเข้าหาพนักงานเสิร์ฟที่ติดหนี้พนันเพื่อขอซื้อชุดยูนิฟอร์มและบัตรพนักงาน จนกระทั่งการเตรียมส่วนผสมพิเศษที่จะถูกส่งตรงถึงเหยื่อ จ่าดับมองเข้าไปในแววตาของกระป๋อง เขารู้ว่าการตัดสินใจได้เกิดขึ้นแล้ว อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียว กระป๋องพยักหน้ารับ เขาลุกขึ้นยืนเดินไปหยิบผ้ามาเช็ดเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่อย่างใจเย็น การกระทำที่ดูปกติสุขนั้น ช่างขัดแย้งกับแผนการอันเลือดเย็นที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับเขา การชงกาแฟและการฆ่าคน มีบางอย่างที่คล้ายกัน มันคือศิลปะที่ต้องการความแม่นยำ สมาธิ และความเยือกเย็น และในคืนวันศุกร์นี้ เขาจะบรรจงปรุงรสชาติของความตายให้จำรัดได้ลิ้มลองด้วยตัวเอง
ตอนที่สี่แบรนดีแก้วสุดท้าย เย็นวันศุกร์มาถึงเร็วกว่าที่คิด กระป๋องกำลังเก็บร้านเร็วกว่าปกติเล็กน้อย แสงสีทองของอาทิตย์อัสดงสาดส่องเข้ามาในตรอก สร้างเงาทอดยาว เอ้า พี่กระป๋องจะรีบไปไหนคะวันนี้ ขวัญใจเอ่ยทักขณะเดินผ่านหน้าร้าน มีนัดต่อนิดหน่อยครับ กระป๋องตอบพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหนื่อยล้ากว่าทุกวัน สุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับน้องขวัญใจ เช่นกันค่ะพี่ เธอยิ้มตอบแล้วเดินจากไป โดยไม่รู้เลยว่า นัดของเขาในค่ำคืนนี้ คือนัดกับพญามัจจุราช กระป๋องหายเข้าไปหลังร้าน ที่นั่นจ่าดับรออยู่แล้วพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง ในนั้นคือชุดพนักงานเสิร์ฟที่รีดเรียบกริบ บัตรพนักงานชื่อสมชาย และโทรศัพท์สำรองเครื่องเล็ก ทุกอย่างพร้อม จ่าดับพูดเสียงเครียด จำรัดเข้าไปในร้านตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ตรงตามเวลา ครับ กระป๋อง จ่าดับเรียกชื่อเขา อย่าให้อารมณ์ส่วนตัวเรื่องยายขายพวงมาลัยมาทำลายสมาธิแกเด็ดขาด กระป๋องสบตาผู้เป็นอาจารย์และคู่หูของเขา ผมรู้ว่าอะไรคืองาน อะไรคืออารมณ์ เขาตอบเสียงหนักแน่น ก่อนจะรับกระเป๋าแล้วหายเข้าไปในห้องน้ำเพื่อแปลงโฉม สิบห้า นาทีต่อมา ชายหนุ่มในชุดพนักงานเสิร์ฟผมเผ้าเรียบแปลก็ก้าวออกมา กระป๋อง บาริสต้าหนุ่มได้หายไปแล้ว เหลือเพียงสมชายพนักงานพาร์ทไทม์ผู้ไม่มีตัวตน
ณประตูหลังของภัตตาคารมังกรทอง กลิ่นอาหารรสจัดและเสียงตะโกนโหกเวกในครัวจีนดังคระหมมไปหมด กระป๋องเดินแทรกตัวเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติ เขาใช้บัตรพนักงานแตะผ่านเข้าไปได้อย่างราบรื่น ทุกย่างก้าวของเขามั่นคงและเยือกเย็น เฮ้ย หน้าไม่คุ้น แกใครวะ หัวหน้าพ่อครัวร่างยักษ์ตะคอกถาม ผมสมชายครับ มาแทนกับไอ้ชัย มันบอกว่าเมียมันป่วย กระป๋องตอบด้วยเรื่องราวที่เตรียมไว้อย่างดี พร้อมกับยกมือไหว้อย่างนอบน้อม
การแสดงที่แนบเนียนทำให้หัวหน้าพ่อครัวพยักหน้าหงึกๆ แล้วหันไปสนใจกระทะต่อ หัวใจของเขาสงบนิ่ง แต่ประสาทสัมผัสกลับตื่นตัวเต็มที่ เขาสังเกตทุกอย่าง กล้องวงจรปิดทุกตัว ทางหนีทีไล่ทุกเส้นทาง จนกระทั่งถึงเวลาที่เขารอคอย เสียงออดจากห้อง วี ไอ พี ดังขึ้น ผู้จัดการร้านหันมาสั่นเขา ห้องหนึ่งต้องการบรันดี เอ็กซ์ โอ เพิ่ม เอาไปเสิร์ฟที นี่คือสัญญาณ กระป๋องพยักหน้ารับ เขาเข็นรถเครื่องดื่มไปยัง station เตรียมขวดบรันดีราคาแพงและแก้วคริสตัลอย่างคล่องแคล่ว ปลายนิ้วโป้งขวาของเขา ซึ่งทาเจลพิษใสไร้กลิ่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าร้าน ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เขายืนหัวหน้าประตูห้อง วี ไอ พี สูดหายใจเข้าลึกๆ เสียงหัวเราะดังลั่นของจำรัดลอดออกมา เขาผลักประตูเข้าไป ในห้องคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นซิกา จำรัดนั่งหัวโต๊ะ ใบหน้าแดงก่ำด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ กะสี่คนยืนคุมเชิงอยู่ตามมุมห้อง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจพนักงานเสิร์ฟตัวเล็กๆคนนี้มากนัก กระป๋องรินแบรนดีให้พรรคพวกของจำรัดทีละคนอย่างนุ่มนวล จนมาถึงคนสุดท้าย จำรัด
ของนายท่านครับ เขากล่าวขณะรินบรันดีสีอำพันลงในแก้ว จังหวะที่เขาวางแก้วลงบนโต๊ะตรงหน้าจำรัดนั่นเอง ปลายนิ้วโป้งของเขาปาดไปบนขอบแก้วอย่างแผ่วเบา และรวดเร็วที่สุด สัมผัสที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ไม่มีใครในห้องสังเกตเห็น บรันดีสูตรพิเศษสำหรับค่ำคืนที่พิเศษของท่านครับ กระป๋องพูดด้วยรอยยิ้มบริการ เออ รู้ใจข้าดีนี่หว่า จำรัดพอใจ ตะปบแก้วบรันดีขึ้นมาและกระดกเข้าปากรวดเดียวจนหมด ภารกิจสำเร็จแล้ว กระป๋องโค้งตัวเล็กน้อย ขอให้มีความสุขกับค่ำคืนนี้ครับ เขากล่าวทิ้งท้ายก่อนจะเข็นรถเครื่องดื่มออกจากห้องไปอย่างสงบ ทันทีที่ประตูปิดลง รอยยิ้มบริการก็หายไปจากใบหน้า เหลือเพียงความว่างเปล่าที่เย็นชา เขาไม่รีบร้อน เข็นรถกลับไปที่ station เดินไปที่ห้องล็อกเกอร์พนักงาน จัดการเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดเดิม เช็ดเจลพิษที่นิ้วโป้งออกด้วยน้ำยาพิเศษจนหมดจด ทิ้งชุดและบัตรพนักงานไว้ในล็อกเกอร์ ราวกับไม่มีใครเคยมาใช้ จากนั้นเขาก็เดินออกจากประตูหน้าของภัตตาคาร ปะปนไปกับแขกคนอื่นๆ ที่เพิ่งทานอาหารเสร็จ ไม่มีใครสนใจชายหนุ่มในเสื้อยืดสีเทาคนนี้ ขณะที่เขากำลังจะข้ามถนน เสียงกรีดร้องและเสียงโวยวายก็ดังขึ้นจางๆ มาจากชั้นบนของภัตตาคาร ตามมาด้วยเสียงรถพยาบาลที่เริ่มดังใกล้เข้ามา กระป๋องไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง เขาเดินหายเข้าไปในเงามืดของเมืองใหญ่ ทิ้งความตายและความโกลาหลไว้เบื้องหลัง ผีตนนี้ได้ทำงานของมันสำเร็จลุล่วงแล้ว
ตอนที่ ห้า คลื่นใต้น้ำ เสียงไซเรนของรถพยาบาลและรถตำรวจแผดเสียงก้องไปทั่วบริเวณภัตตาคารมังกรทอง ความโกลาหลวุ่นวายกลายเป็นอาหารอันโอชะของสื่อมวลชนที่มาออกกันอยู่เต็มพื้นที่ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงต่อมา ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของจำรัดเจ้าพ่อคนใหม่ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วทุกช่องทางในฐานะข่าวด่วน ภาพข่าวตัดสลับไปมาระหว่างภาพศพที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว และภาพนักข่าวที่กำลังรายงานสถานการณ์ด้วยความตื่นเต้น ตำรวจให้สัมภาษณ์เบื้องต้นว่า เป็นการเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ทุกคนที่อยู่ในโลกสีเทาต่างรู้ดีว่า นี่คือการส่งสาร สารที่ดังและชัดเจนยิ่งกว่าเสียงปืน ณ คฤหาสน์หรูหลังใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบสงบในย่านชานเมือง แสงจากจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่สาดส่องที่เห็นเงาของบุรุษสองคนในห้องทำงานที่บุด้วยไม้สีเข้ม เปียกพระนครกำลังบรรจงรินบรันดีสีอัมพันธ์จากขวดคริสตัลลงในแก้วทรงสวย เขายื่นแก้วนั้นให้กับร่างของชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังบุญนวมหลังใหญ่ ผู้ซึ่งนั่งนิ่งอยู่ในเงามืด มองดูข่าวการตายของจำรัดบนจอโทรทัศน์โดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ นายครับ เด็กคนนี้มันใช้ได้ เปียกเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแฝงแววชื่นชม ชายในเงามืดรับแก้วมาถือไว้ในมือ เขายกยิ้มมุมปาก ก่อนจะหัวเราะในลำคอเบาๆ ฮึฮึ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบจนน่าขนลุก แล้วงานต่อไป เปียกจะทำเอง หรือจะให้ไอ้หนุ่มชากาแฟมันทำต่อ เสียงทุ้มลึกและทรงอำนาจดังขึ้น เปียกพระนคร ยกแก้วบรันดีของตนขึ้นจรดริมฝีปาก เขากระดกมันรวดเดียวจนหมดแก้ว ก่อนจะวางแก้วลงบนโต๊ะเสียงดัง แกลก ผมว่าให้ไอ้หนุ่มชากาแฟมันทำต่อ เปียกพระนครตอบ ดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างน่ากลัว ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนลูกศิษย์ของจ่าดับ สิ้นคำพูดนั้น ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง มีเพียงภาพข่าวบนจอโทรทัศน์ที่ยังคงเคลื่อนไหวต่อไป เรื่องราวการตายของจำหลัดอาจจบลงแล้ว แต่สำหรับนักฆ่าชาดำเย็น มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเข้าไปพัวพันกับเกมอำนาจ ที่ใหญ่และอันตรายเกินกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้มากนัก เพราะดูเหมือนว่าผู้จ้างในเงามืด จะรู้เรื่องราวของเขาและจ่าดับดีเกินไป
อี พี หนึ่ง จบแล้วขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อี พี ใหม่มาจะได้ไม่พลาดครับ